พร้อมแล้ว
ครับ
ก็พร้อมแล้วอ่ะพร้อมแล้วอ่ะ เอาพลมพลมเอาพลมพลม
พัดลมใคร
พลมพรตะพลมพรตะ
เอาหายบ่
อ่ะหายหายละหายหายละ
อืม อืมอืม
อืมไม่ตละ
มีพายุเข้าบ้างก็ไม่เป็นไรหรอก
เออเออไม่ตละเออเออไม่ตละ
อือฮึ อยากมีสายปลั๊กพ่วงยาวๆว่าจะได้นอนนอนคุยได้ชาร์จไปได้เวลาแบตมันเหลือน้อย
อืม
เออ
อ้าวใส่ป้ายอ้าวใส่ป้ายใส่ป้าย
หายไปหายไป
อัดแล้วครับอัดอยู่ครับอัดแล้วครับอัดอยู่ครับแล้วครับอัดอยู่ครับ
เอ้ย เออ อ่า อ่าเพลินไปเพลินไปทางโน้นนะ เดี๋ยวพี่ไปทางโน้นเดี๋ยวพี่ไปทางโน้นครับ
ได้ได้ได้
อาหารแข็งอาหารแข็ง
โอเค
เอา เอ่อจะเอาถัง ไปไปตักอาหาร
โจมตักแกงเขียวหวาน
เออแกงเขียว
เดี๋ยวพี่จะตักแกงจืด
อ่า
ว่าย
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ผัดตักกาแฟเดี๋ยวพี่ผัดตักกาแฟผัดตักกาแฟ
โอเค
มันหมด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 
อะไรหมดอ่ะ
มันหมด หมดหมด หมด
อ่า โอเค เรียบร้อยละเรียบร้อยละ อ่า อ่าจะคุย อ่ะไปตลาดได้เลยฮะ
ไปไป
เรียกรถก่อน เรียกรถ
โทรเอิ้นแม่
อืม
เรียกรถเรียกรถ
โทรเรียกรถเลย
หนึ่งหก หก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 
ดีนะไม่ หนึ่งหนึ่งหกหกหกยังดีนะ อย่าไปหนึ่งหกหกเก้าเชียวนะ
หนึ่งหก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 
รถไหนอ่ะ
เบอร์สิบห้า
กำลังเรียกมา
เอารถดับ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  เอารถดับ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  โอ้ยรถดับ
โอเคเอาอุปกรณ์อุปกรณ์เครื่อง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 จำกลางมาด้วยใช่ไหม
โอเคโอเค
ดับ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  ดับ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 
อ่ะ
เอารถเป็นอีหยังระบาดนี่รถเสียบ่
ไม่รู้ครับ ไม่รู้ ไม่รู้
จอมรถเสียแล้วเราจะไปตลาดยังไงอะ
ไปได้แล้วไปได้แล้วไปได้แล้วมัน
มามอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์
มันดับ มันมันดับ
อ่ะอ่ะ
อ่าอ่า รถอะไรไม่เห็นได้ยินเสียงรถได้ยินแต่เสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเนี่ย
เออนั่นเลย
เอ้าไม่สตาร์ทไม่ติดเหรอเอ้า ไม่สตาร์ทไม่ติด
เนี่ยได้ยินแต่เสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เอาไปมอเตอร์ไซค์เถอะเนี่ย
เออ
เออโห
โอ้โห ใช่ใช่ จะไปซื้ออุปกรณ์การ มาทำอาหารขาย
ค่ะอุปกรณ์อุปกรณ์นี่พี่เอาไปครบแล้ว
อ๋อ
ช่วยทำรำเหยอ่ะ
อ่ะฮะ
อ่าถึงแล้วร้าน
เข้าไปในตลาดเลย
ร้านค้าที่เราเปิดเอง
ไปไหน อย่าไปอ้อมไปไหน อย่าไปอ้อม
อ่ามีเสียงชามจะจามชามอยู่ใช่ไหมเจ้าแชมป์
อ่ายังไม่มี
เสียงเสียงจานชาม
มีอยู่ใช่ไหม
ยังไม่มียังไม่มี ยังไม่มียังไม่มียังไม่มี โอ้โห
อันนี้อันนี้ที่ไหนเนี่ย
ตลาดใหญ่เลย
ตลาดตลาด
ตลาดใหญ่
ตลาดใหญ่มาก
เอาเดี๋ยวเทียบของจับจามจับเรียนจามทาง
โอเค
เฮ้ยพวกเธอ นี่แม่ค้าขายไม่ขายข้าวกล่องตาบอดนี่ตายตาบอดจะขายข้าวกล่องได้เหรอเนี่ยเออนั่นน่ะสิ
เอ้า ก็ขายได้อยู่ได้ล่ะบ่เห็นเป็นหยัง แม่นบ่แชมป์
ใช่ครับ
ขายได้อยู่เด้ไม่เห็นเป็นอะไร
ทำไม ฉันจะว่าไม่ได้ตาบอดได้เหรอจะขายข้าวกล่อง
เอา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 
ทำกินได้ก็เถอะ
เอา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 เฮ้ย
เอาเอา
ปากว่อนหาเรื่องบ่นั่น เออ ปากวอนหาเรื่องแล้วเอาเลยแชมป์เอาเลย
จับจับได้จะมาหยุดได้ เอ้ยฉันบอกให้หยุดไง ฉันบอกให้หยุด ไม่หยุดใช่ไหม ไม่หยุดใช่ไหมหยุดนะ เฮ้ยนั่นมันอะไรกันน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดกัน อะไรกันเหรอ อ้าว คุณพรสวัสดีค่ะมาขายของที่ตลาดเหรอคะ
ใช่ค่ะ
นี่เกิดอะไรขึ้นเหรอคะคุณพร
ก็พวกเราสามพี่น้องอ่ะ กำลังจะ ตักอาหารใส่ถุง แล้วทีนี้พวกเขาก็มาหาเรื่องแล้วก็ว่าตาบอดขายของได้ด้วยเหรอ
นี่ เธอสองคนมันจะว่าอะไรคะฮะ ว่ายี่ ก็พวกก็พวกเราสองคนไม่รู้นี่เขาตาบอดจะขายของได้ไม่รู้ก็คุณจะพูด ไม่รู้ก็คุณจะไม่พูดเข้าใจไหม ก็ไม่ควรจะพูดแบบนี้ ไปเลยไปที่ออฟฟิศของฉันเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวฉันต้องอบรมเลยพนักงานสองคนนี้ยาวเลยดิฉันขอตัวกันนะคะคุณพรทิพย์ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ อุ้ยเนาะ เสียเลิกเสียย่ามกูเบิดเลย
เอ่อ ขอโทษนะคะที่นี่ขายอะไรบ้างอะคะ
มีหลายอย่างเลยค่ะขนมจีนน้ำยาแล้วก็แกงเขียวหวานแกงฟักทองแกงจืดเต้าหู้หมูสับมีเยอะแยะเลยค่ะ
ขอ แกงจืดเต้าหู้หมูสับนะคะ กินที่นี่แหละค่ะไม่ได้ไม่ได้กินไม่ได้กินที่บ้าน
ค่ะ
มีโต๊ะค่ะมีโต๊ะจะว่างหรือเปล่าคะ
ได้เลยค่ะ โอ้ว่างค่ะว่างค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จอมไปเตรียมน้ำช่วยพี่หน่อยเร็ว น้ำอ่าไม่ทราบว่าเครื่องดื่มรับเป็นน้ำอะไรดีคะ
เอ่อดิฉันขอเป็นชามัทฉะได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
แน่วันนี้มีบุกมีมีกองชุดมาเช็คอีกแล้ว
น้ำชามัทฉะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็น
เธอไปสนิทกับหญิงตาบอดตั้งแต่เมื่อไหร่ เออหุบปากมาเลยฉันจะยังจะกินข้าวร้านนี้อยู่ เออฉันขอโทษค่ะแทนสามีของดิฉันด้วยนะคะ
อ๋อค่ะค่ะ อันนี้เป็นขนมจีบซาลาเปานะคะ อันนี้ไม่คิดตังค์นะคะ
เออขอบคุณมากค่ะ
เชิญทานให้อร่อยเลยนะคะ ขาดเหลืออะไรเรียกได้เลยตลอดเวลานะคะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ เฮ้ย เอ่อ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เอ่อ ขอโทษนะคะที่นี่มีขายอะไรไหมคะ
อ๋อ มีหลายอย่างเลยค่ะ กับข้าวก็จะเป็นเมนูแกงเขียวหวาน อ่าแล้วก็แกงจืดเต้าหู้หมูสับนะคะ แล้วก็แกงฟักทองนะคะ แล้วก็ขนมจีนน้ำยาไก่น้ำยาปลาน้ำยากะทิ
อ่าได้ค่ะ ถ้างั้นรอถ้างั้นเดี๋ยวดิฉัน เอ่อ ขอชิมที่นี่แล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ อ่ะ เชิญสั่งได้เลยค่ะ ลูกค้าต้องการแบบไหน
อ่าขอเป็นน้ำน้ำจีนน้ำยาป่าแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ สักครู่นะคะ เชิญนั่งรอได้เลยค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็ อ่าไม่ทราบว่าเครื่องดื่มลูกค้าจะรับเป็นอะไรดีคะ
เอาขอเป็นชาดำแล้วกันนะคะ น้องมองไม่เห็นตั้งแต่กำเนิดแล้วเหรอคะ
ได้เลยค่ะ ใช่ค่ะ แต่ก็ดิ้นรนสู้ชีวิตมาจนกระทั่งว่ามีทุกวันนี้นะคะ
เอา
อ๋อ ค่ะ เออ ดีแล้วค่ะ ขายของได้ดีมากเลย ขอบคุณมากนะคะ บริการดีจริง
ค่ะ แชมป์แชมป์ไปเอาชาในไปไปเอาผงชาในในตู้มาให้พี่หน่อยเร็ว
นี่ไงกำลังใส่ผสมแก้วให้อยู่นี่ครับ
เอาเองไปเตรียมมาตั้งแต่เมื่อไหร่ว่าผงชา พี่นึกว่ามันหมดไปแล้วนะ
เอ้าผมเอ้าผมเตรียมไว้ให้ตั้งนานเลยครับก็เลยมามาเทใส่แก้วให้นี่นะครับ
โอเคโอเคถ้างั้น อ่า
เฮ้ย พวกเกิดนั่นมันไอ้แชมป์นี่ ไอ้แชมป์เด็กตาบอดที่ยิงคู่กับผู้ชายสามคนสี่คนน่ะ
อ่า คุณลูกค้าต้องการอ่าแบบ ชาร้อนหรือว่าเป็นชาเย็นดีคะ
เออขอบคุณชาร้อนแล้วกันนะคะ
โอเคค่ะ
เฮ้ย นี่ วิยาก็มากินข้าวที่ร้านนี้ด้วยเหรอเนี่ยโอ๊ยตายแล้ว คนคนรวยแต่ก็มากินข้าวร้านนี้
ยังไม่อยู่ใช่ไหมครับยังไม่อยู่ใช่ไหมยังยังไม่อยู่หรอกครับยังไม่อยู่หรอกครับยังไม่อยู่หรอกครับ
เดี๋ยวพอกันแชมป์ใจเย็นๆใจเย็นๆแชมป์ใจเย็นๆใจเย็นๆ
หยุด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 
ใจเย็นๆกัน
เดี๋ยวแก้วน้ำเขาพัง อย่าเฝ้าตีกันอย่าเฝ้าตีกัน
อืม
พนักงานก็มีแต่คนมองไม่เห็นกันทั้งนั้น
เออ
บรรดาพี่น้องกันทั้งนั้น เดี๋ยวโดนลูกหลงแล้วแก้วน้ำแตกกระจายหมด
เอาใส่ผสมชาลงแก้วเลยเอาเทลงไป อ่า เออ
ได้แล้วค่ะชาร้อน
พี่ครับ ขอบคุณค่ะ
โอ้
พี่ครับ ขอขอแกงแกงจืดเต้าหู้หมูสับนะครับ
โอ้ลืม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 ล้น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 ลืมเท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 ลืม
อ๋อ ได้เลยค่ะเต้าหู้หมูสับเพิ่มเติมแล้วก็
ล้นล้น
รับรับอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
มันล้น
โอ้โหไอ้แชมป์เองก็เทซะจนล้นเลย
เออ
กับ ไม่ได้ไม่ได้เช็คเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้เช็ค
เออผมขอ ผมขอเออ เออแค่แค่นี้ก็พอครับ แล้วก็ขอน้ำชาดำเย็นด้วยนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับแต่ผมไม่ค่อยชอบกินของหวานนะครับ พอดีว่าผมจะเอากลับบ้านนะครับไปให้เมีย
ได้แล้วค่ะตามที่สั่ง อ๋อ เฮ้ย พี่ตั๊กพี่ตั๊กถุงมีไหมอ่ะเพราะว่าลูกค้าก็จะห่อกลับบ้านน่ะ
เออมีมีถุงอยู่อ่ะอาถุงไป
โอเค
โยโยโย
อุ้ยนี่แกดูสิคนนั้นน่ะเขาตาบอดหรือเปล่าน่ะ น่าจะใช่นะแก ไปดักไป ไปหาเขากันเถอะ
เออตอนนี้ของร้านในในร้านพวกเราใกล้หมดแล้วนะทุกคน เหลือไม่เหลืออยู่ไม่กี่อย่างแล้ว
ใช่ใช่ เพราะว่าขายดีมากเลย
เราเอาไปเราเราเอาอย่างที่เหลือไปแจกให้เด็กๆดีกว่า
ได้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 ดีเหมือนกัน
เอาไปไปไป ไปเอาไปแจกให้เด็กๆในหมู่บ้านกัน
ใช่ใช่ เราก็ไม่ได้กินเหลือสักหน่อย
โอเคครับ
ว้าว
เมื่อกี้ใครมาหาเหรอครับ
เด็กๆที่ยังขาดแคลนก็ยังเยอะ ไอ้แชมป์ใครอยู่ข้างหลังเองอะน่ะ
ไม่ทราบ
ใส่เสื้อสีขาว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลองจับดู
สวัสดีครับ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  สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ไม่ไม่ไม่พี่พี่มีโปรแกรมตาทิพย์อ่านให้ไงพี่ก็เลยรู้ว่าเขาใส่เสื้อสีขาว
พี่พรตรงนั้นมีร้านขายปลานี่ ที่บ้านเราปลาหมดแล้วไปซื้อปลากันเถอะ
ใช่ เออดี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 เหมือนกัน เพราะว่า
เออ
ขนมจีนเนี่ยเราเราจะขาดไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นที่ต้องการและนิยมของลูกค้ามากเลย
พี่คะ พี่คะ
คะ
หนูขอหนูขอซื้อขนมจีน ได้ไหมคะ พอดีหนูจะซื้อไปฝากคนที่บ้านนะคะ
ได้ค่ะ เอาเท่าไหร่ดีจ๊ะถุงละยี่สิบจ้า
ได้จ้า เอาเท่าไหร่คะ
ขอสักสองถุงนะคะ
ได้จ้ะเอาน้ำยาหรือน้ำพริกจ๊ะ
ได้ค่ะ มีน้ำยา น้ำยาไก่กะทิปลากะทิแล้วก็ปลาป่าแล้วก็น้ำเงี้ยว
ขอน้ำยากะทิค่ะ
ได้ค่ นี่ค่ะ
อ่ะพี่พรได้แล้วขนมจีน
โอเค
อ่า
อ่าให้เยอะ
เท่าไหร่เท่าไหร่คะ
ทั้งหมดสี่สิบบาทจ้ะ
ทั้งหมดสี่สิบบาทค่ะ
อ่านี่ค่ะ เอ่อเอาไปแปดสิบบาทนะคะไม่ต้องทานนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ เพราะว่าเราให้เยอะไงเพราะว่าเงินทองอ่ะมันเป็นของหายากเราจะมา ประหยัดเห็น เงินมากกว่าปริมาณไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาก็
ใช่แล้ว
หามายากเหมือนกัน
ความสุขของลูกค้าด้วยนะพี่พร
ใช่
ลูกค้าได้เยอะอะนั่นแหละ ลูกค้าถึง
เฮ้ยนะ ขอขนมจีนห่อหนึ่งใช่
เอาอะไร
เลยเลยสิขอขนมจีนเดี๋ยวห่อหนึ่งเป็นขนมจีนน้ำตาน้ำยา
เอาน้ำยาเลยค่ะคุณลูกค้า
กะทิเร็วๆเข้า
วันดูลักษณะแล้ว
ได้ค่ะ ใจใจเย็นนะคะ
ใส่ถุงว่ากินที่นี่คะ
อืม
ใส่ถุงหรือกินที่นี่คะ
ใส่ถุงหรือว่ากินที่นี่
ใส่ ใส่ถุงแล้วเราเข้า เฮ้ยถามมากจริง
ถ้าเขาพูดไม่ดีใส่เราก่อนอ่ะ
เอาไงดีอะ เอาไงดีอะ
ใจเย็นก่อนถ้าเขาถ้าเขาไม่มาหาเรื่องก็ดีไป
โอ้ย ตาบอดแบบขายของได้เรื่องหรือเปล่าเหอะชุด
เอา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 
อ่า
วอนซะละมั้ง
เอาเอา
โดนน้ำแกงสาดหน้าจะดีไหมเนี่ย
ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าจะเอาเครื่องดื่มอะไรดีคะ คุณลูกค้าคะเอาเครื่องดื่มอะไรดีคะ
ทำไมเครื่องดื่ม หาขนมจีนเท่านั้นล่ะ
โอเคค่ะ
แล้วเราสิแล้วเรา
เอาเอา
พอทิปขนมจีนได้ยังลูกค้าเล่นใหญ่แล้วเนี่ย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เสร็จพอดีเลย
ทั้งหมดสี่สิบบาทค่ะคุณลูกค้า
เฮ้ยแค่นี้ละ เอาเอาตังไป
โอ๊ย
เฮ้ยแบบนี้ก็มีด้วยเฮ้ย
เออ
อะไรอะแบบนี้ก็มีด้วย ดีนะที่พี่ดีนะที่พี่รับตังค์ไว้ทัน หา
อ่า
นั่งใส่ไม่ดีเลย
อืม
เออ
ช่างมันเถอะแม่ค้า
เออ หมด
แหละ
ของหมดพอดีเลยว่ะเก็บดีกว่า
นั่นน่ะดิน่ะไอ้แชมป์มันนั่นน่ะไอ้ไอ้ไอ้เจ้าแชมป์มันกำลังกำหมัดแน่นเลยน่ะ แต่มันต่อยเขาไม่ได้สักทีไงเพราะว่าให้ใจเย็นๆไว้ก่อน
ไปเถอะพี่แชมป์ขายของหมดแล้วเหลือบางส่วนเอาไปแจกเด็กข้างบ้านไปกันเถอะกลับเถอะ
ไป ไปกันดีกว่า
วันนี้บรรยากาศไม่ค่อยดีแล้วพี่
เออไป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 
แยกรถก่อน หนึ่งหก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 
โอ้โห
โอ้โห
ขอเป็นมอเตอร์ไซค์ได้ไหมน่ะ
ไม่เอาอะมอเตอร์ไซค์มันซ้อนท้ายยาก รถยนต์
เออเลย
ไปรถ
เออจริงด้วย
เพราะว่าอุปกรณ์ พวกหม้อพวกถ้วยชามมันเยอะ
เออจริงด้วย
เอาถึงพอดีเลยเอาถึงพอดีเลย
อ่ะไปล้างจานกัน
มาเรา พวกเราไปกัน
อืม